อรุณสวัสดิ์เช้าวันนี้เช้าวันใหม่ณท้องทุ่งวัดโป่งชัยแจ้ห่มลำปาง เข้ามาข้างในวัดแล้วก็ <laughs> จะพบกับ ความชุ่มชื่นร่มรื่นร่มเย็นของ เมฆไม้นานาพันธุ์ณ ภายในวัดโป่งชัย ก็จะมีน้องเหมียว น้องแมวเหมียวมาต้อนรับกัน เหมียวต้อนรับกันใหญ่เลย มีเหมียวออกมาต้อนรับกันใหญ่เลยหนุ่มหล่อดำขาวเทาใหญ่อันนี้สองอนงมา <laughs> สองอนงมารับหลวงปู่เลย นี่น้องสีสีแว่นดำกับน้องดำขาวอันนี้น้องแพนด้าดำแพนด้าดำก้นจุด ก้นจุดขาว สามสีเล็กโอ้น้องเล็กก็มาเหรอ คุณชอบคุณชอบพาน้องเล็กมาด้วยน้องเล็กน้องเล็กสี่สีสามเล็กน้องเล็กสามสีจมูกเด่น มาด้วยน้องทองทองอะไรลูกทองหางยาว ทองหางยาวจามจุลี และกำลังเดินมาอีกเยอะแยะเลย เดินมาอีกเยอะแยะเลย ครับช่วงนี้ เป็นช่วงฤดูฝนนะฤดูทำนา ออกมาตื่นเช้ามาก็จะได้ยินเสียงรถลาเครื่องเครื่องไถนาเครื่องตัดหญ้าเครื่อง พ่นเมล็ดข้าว จะได้ยินเสียงอึกทึกครึกโครม นะ บวกกับเสียงธรรมชาติเสียงนกเสียงไก่เสียงกา เสียงกบเขียด ฟังแล้วเพลิดเพลินจำเริญใจ โอ้น้องสองอนงผอมจังเลยลูก สองอนงน้องน้อยผอมจังเลยโอ้ยเดินมาถึงนี้ด้วย อันนี้น้องสามสหาย มาด้วยน้องเล็ก อันนี้มีใครอีกมี มีใครลูก ซับทวี เงินขาว น้องอะไรไม่ใช่ทองอ่อน ส้มขาว สีดำๆนี่ใคร <laughs> สองสหายสี่สหาย จำไม่ได้แล้ว นี่น้องสี่สหายดำ นี่ผ้าขาว น้องทอง ทองเล็ก ผ้าขาวส้มขาว ผ้าขาวหัวหัวจุกผ้าขาวหัวเทา มานี่อีกสองอันเนาะมานี่อีกสามสามสหายน้องเล็กอยู่นี่หนึ่งมากับแม่สามสีอ่อน น้องนี้น้องเทา เพชรด้าเทาเทาขาวเล็ก อันนู้นส้มขาวเล็ก โอ้เยอะแยะจำไม่ได้เลย เพชรดำน้อยครับ แล้วก็ นำบรรยากาศนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะ ก็เป็น ความสุขความน่ารักของน้องๆเหมียวที่ได้เห็นกันทุกวันทุกวันครับ ช่วงนี้ ช่วงหน้าฝนฤดูฝนเนาะเดี๋ยวก็อีกไม่นานก็จะเข้าพรรษาอีกแล้วจะเข้าพรรษาอีกแล้วก่อนเข้าพรรษาหลวงปู่มีโครงการ ต้องไปเนาะไปก่อนเข้าพรรษาไป กับคารวะครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ยังวัดต่างๆก็จะเริ่มเดินทางวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเดือนนี้นะจะถึงเนี่ยวันนี้วันที่เท่าไหร่ละ วันนี้วันที่แปดละยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเดินทางไปไปกับไหว้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ อย่างสถานที่ต่างๆแล้วก็มันก็จะ ต้นเดือนหน้าจะเข้าพรรษาแล้วเนาะเข้าพรรษาแล้วก็จะอยู่จำพรรษาสามเดือนไม่ได้ไปไหน ก็ ทุกๆปีก็จะไปเช่นนั้น เป็นเช่นนี้ประจำเนาะต้องออกไปจาริกไป น้องๆเหมียวก็จะอยู่กัน ตามลำพังแล้วทีนี้ ไปนะจะอยู่ตามลำพัง ก็คงจะต้องมีคนมาดูแล ให้อาหารให้ข้าวให้น้ำ แต่กลางคืนก็เขาก็อยู่ในบ้านนี่แหละเหมือนกับทุกครั้งที่หลวงปู่ไปก็ไม่มีไม่มีอะไรนะอยู่ได้ แล้วก็วันนี้เหมียวเนาะเดี๋ยวหลวงปู่ ปู่บอกเหมียวเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเหมียว เดี๋ยวหลวงปู่จะฉันพระทหารแล้วฉันเช้าแล้วก็จะไปงานในหมู่บ้านหนึ่งเนาะ ไปยังอีกหมู่บ้านหนึ่ง บ้าน ข้างวัดกุเต้าเลยนะวัดกุเต้าจะมีงานงานชาปนกิจศพ ชาปนกิจศพเนาะญาติธรรมจากไปอีกแล้วเนาะก็ต้องไปร่วมงานบุญ ชาปนกิจเนาะ กลับก็จะกลับมาทีตอนบ่ายนู้นเนาะเหมียวเนาะ ก็อยู่วัดอยู่ในวัดนี่กันนะลูกเนอะ อยู่ในวัดนี้นะห้ามห้ามไปออกข้างนอกนะ ข้างนอกอันตรายลูกเด้อ ทั้งรถทั้ง เครื่องจักร รถยนต์เครื่องจักรรถไถนา และสารเคมีที่มากับ ละอองสารเคมีที่เขาพ่นในทุ่งนาเนาะเป็นยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลง มาเข้ามาในบ้านแล้ว มาในบ้านแล้วอ๋อ แต่น้องเหมียวอยู่ในบ้านนี่ปลอดภัยนะไม่มีปัญหาอะไรนะ อ่าใครอยู่บนหลังคา อ้าว อยู่กี่เหมียวอ่ะ ฮะอยู่กี่เหมียว น้องเล็กเหรอ สีสหาย สีหายกับเทาลาย เทาลายเล่นกันพาน้องขึ้นบนหลังคาเหรอลูก อืม อยู่บนหลังคาปลอดภัยดีเนาะไม่ใครกวน อยู่บนหลังคาไม่มีใครกวนปลอดภัยดีครับ อ่าเหมียวแล้วนี่หลวงปู่ไปเจอเพื่อนเราด้วยเพื่อนเราเหมียวเหมียวหนึ่งที่เมื่อก่อนเคยมาอยู่ที่นี่เนาะ มาคู่หนึ่งมาคู่กับสีส้ม ส้มขาว สีส้มขาวใหญ่ๆนั่นน่ะ จำชื่อไม่ได้แล้ว แต่ก็น้องตัวนั้นน้องตัวนั้นเมื่อเช้าที่เจอคือน้องอะไร หนุ่มหล่อ เทาลายเนาะหนุ่มหล่อเทาลาย ทำหมันแล้วเขาก็ไม่อยู่เขาตัวเตะไปตามภาษาของเขานะไปอาศัยอยู่บ้านของชาวบ้านนู่นนะ มาเข้ามาในบ้านแล้วคนในบ้านแล้วเดี๋ยวปู่จัดอาหารให้กินเนาะ มาเข้ามาเข้ามา เมื่อเช้าก่อนออกบิณฑบาตก็ให้อาหารเม็ดไว้เป็นไงบ้างลูก หมดไหม โอ้หมดแล้วเหรอ หกกระจุยกระจายเลย แม่เมียกินกันก็เล่นไปด้วย เล่นกันด้วยหรือว่าตบกันไม่รู้นะอาจจะตบกันก็ได้ตบกันทำให้ถ้วย ถ้วยชาม คว่ำหกกระจายอาหารหกเลย อันนี้ใครทองเล็ก ทองเล็กนอนบนนี้ ทองเล็กนอนอยู่นี่ ปู่จัดอาหารเด้อหลวงปู่เด้อเดี๋ยวเด้อ ปู่จัดอาหารนะครับ อ้าวรอหลวงปู่แป๊บหนึ่งนะ รอหลวงปู่แป๊บหนึ่งอ่ะครั้งนี้ใครอยู่บนหลังคานี่เองนะ อ่าสาม ใครนะขาวขาว ไม่ใช่อะไรแพนด้าดำขาวแพนด้าดำหรือแพนด้าดำกับน้องชีผ้าขาว ตัวขาวหัวเทาอยู่นั่นด้วยอยู่ตรงนั้น ครับแมวเมียก็อยู่กัน ตามสไตล์ของใครของใครนะ อันนี้ครั้งนี้ใคร ชอบปากกา ชอบปากกากับน้อง น้องสี่สหายอยู่นี่หนึ่ง มาเข้ามาในบ้านเนี่ยดูในบ้านสิ เช้าอาหารให้ไว้ตรงนี้เป็นไงบ้างอะ กินหมดไหมลูก เออข้างในบ้านก็มีใครอยู่นี่อีกเนี่ยแพนด้า แพนด้าอยู่นี่ด้วยไหนไหนดูสิ ได้อยู่นี่หนึ่งแพนด้าอยู่นั่นสอง ทีนี้แพนด้าทำหมันแล้วก็ไม่ค่อยออกไปวิ่งเล่นแล้วนะเหมือนกันทุกๆเมียว ลักษณะนี้ค่ะถ้าทำหมันแล้วก็จะอยู่ประจำที่ไม่ออกไปไหน น้องน้องเจนจันเหมือนกันนะ เจนจันทำหมันแล้วเลยไม่อยากไปลบไม่อยากไป ยุ่งกับ น้องๆหมาทั้งหลายเลยนะ เช้าเจอ เขาก็ไม่ออกไปไหนแล้วอยู่ศาลาอยู่ที่นอนอย่างเดียว ลุกดิกลุกดิกอยู่ที่นอน เขาคงจะ ชอบสันโดษไปแล้วนะไม่ไม่เคยสุงสิงกับใครแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ปู่ขอยุติที่นี้ก็นะเดี๋ยวจะเตรียมอาหารให้น้องๆเหมียวกินแล้วก็ จะมีภารกิจต้องไป ไปงานฌาปนกิจศพเนาะ เดี๋ยวก็ จัดอาหารให้กินแล้วก็จะได้เดินทางเนาะ เดินทางไปร่วมเขาเนาะ ก็ใช้พาหนะส่วนตัวนี่แหละ <laughs> นำรถไปครึ่งทางไปไว้ที่วัดบ้านแป้นแล้วก็ ร่วมกับเขาไปโดยคณะสงฆ์วัดบ้านแป้นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ที่นี้ก่อนนะพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่านสาธุ เหมียวน้อยเหมียวน้อยน้องเล็กน้องเล็ก เล็กหนึ่งสองสามมานี่แหละ ครับ เด็กๆเล็กๆก็หิวบ่อยเดี๋ยวให้เขากินอาหาร กินแยกกันเนาะเข้าในกรง ครับก็ในการกินอาหารไทย จะไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ ให้ <laughs> เขากินได้เต็มที่ จะได้สะดวก จะได้มีเวลา ดูแลน้องๆแมวเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุ ขออวยพรให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขสมปรารถนาในสิ่งที่ปรารถนา ทุกประการเธอสาธุอายุวัณโณสุขังพลัง